สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในเช้านี้ เช้านี้คือเวลาทำคลิปนะคะ แต่ว่าอัพคลิปนี้ไม่รู้จะเช้าไหน นี่ค่ะวันนี้ขึ้นมาหาเห็ดเผาะ ได้กำหนึ่งค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อคืน มาไกลพอสมควรนะคะ มากับแจ๊ด แจ๊ดตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน หลงจากกัน แม่แหลมเลาะมาทางด้านนี้นะคะ อีกซีกหนึ่งของภูเหล็กไฟมาเจออันนี้นะคะ อันนี้เป็นความสวยงามของธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเฮาฮ้องว่าปีบ่างนะคะนี่นะ ปีกบ่าง เอาไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรนะคะ แต่ก่อนมีพ่อค้ามาซื้อนะ แต่น่าจะมีความผิดด้วยแหละ ถ้าใครเอาไปขายนะเนาะ อันนี้แม่แหลมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เห็นชาวบ้านเขาก็นำมาขายอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือปีกบ่าง ทุกครั้งที่มาตรงนี้ก็จะเห็นนะคะ ปีก่อนเนี่ยยังเล็กๆนะคะ เล็กนิดเดียว พอมาปีนี้นี่ สวยนะคะ สวย เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเท่าที่แม่แหลมรู้นะคะ คนที่ซื้อมาซื้อนี่เขาอยากได้ ดินตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย เขาบอกว่าดินเศษดินที่อยู่ตรงนี้จะมีเศษดินนะคะ เศษดินเศษหญ้าเศษใบไม้ที่หล่นลงมาแล้ว เป็นฝุ่นนะคะ เขาบอกว่าเป็นฝุ่นอย่างดีเลยนะ เอาไปปลูกอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ยค่ะ แน่นนะคะ นี่นะ นี่คือแน่นมาก เนี่ยค่ะ จะแน่น แข็งนะคะ เป็นใบแข็งมาก บ้านเฮาฮ้องว่าปิบ่างเลยค่ะนี่นะ เป็นความสวยงามของธรรมชาติ แล้วปกตินี่จะอยู่สูงนะคะ อันนี้คือไม่รู้มาอยู่ต่ำได้ยังไง ปกตินี่จะอยู่สูงนะคะ อยู่บนต้นไม้สูงๆเยอะ อันนี้มาเห็นสวยงามนะคะ ก็เลยทำคลิป เห็ดนี่ก็เดี๋ยวให้ดูเห็ดนิดนึง ก็จะไปเลาะเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอแกง นี่นะคะ เห็ดเผาะ เอาพอแกงแล้วก็เมื่อ แต่ตอนนี้นี่ได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าดอกใหญ่กว่าวันนั้น วันนั้นที่มานี่ดอกนิดเดียว เหมือนกระดุม อันนี้จะโตขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ปิบ่าง โหปิบ่าง ผู้ไทยเฮาฮ้องว่าโหปิบ่างจะย้อย ย่อย ย่อยลงแบบนี้นะคะ ก็ดูความชุ่มชื้นนะคะ หลังฝนตก พอฝนตกมาวันสองวันนี่เปลี่ยนจากความแห้งแล้งเป็นความชุ่มชื้นทันที นี่แหละเนาะป่านะคะ ป่าภูเขาภูเหล็กไฟ ด้านนี้จะเป็นด้านอ่างกบ ก็คนมาหาเยอะนะคะตะกี้ก็เจอคนตาสิงก็มาแต่แยกไปคนละทาง เดี๋ยวก็คงจะไปเจอกันตรงอ่างกบนะคะ กับตาสิง จะเสียงนกเสียงธรรมชาติ นี่แหละค่ะ ปิบ้างนะคะนี่หูปิบ้าง สวยนะคะ สวยอันนี้คือแน่นแน่นมาก จะมีดินนะคะ ตรงนี้เขาจะอุ้มดิน คือเป็นเศษใบไม้นะคะ เศษใบไม้เศษกิ่งไม้ที่หล่นลงมา แล้วหมักหมม อยู่นานนะคะ ก็จะย่อยสลายเป็นฝุ่น พอเป็นฝุ่นก็จะเหมือน อันนี้คือเขายังไม่โตเท่าไหร่ เขาจะโตไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ จะใหญ่มาก คือใบนี่จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีใครเอาเขาก็จะใหญ่แบบเยอะๆนะคะ แล้วดินตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณที่เขาอุ้มไว้เนี่ยค่ะ ก็จะเยอะ อันนี้แม่แหลมถามคนที่เขาหาขายแต่ก่อนนะ เขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่า เขาอยากได้ดินที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ปีกบาง ปีกบางในอุ้มไว้ จะเป็นดินที่สมบูรณ์ ไม่รู้เขาเอาไปปลูกอะไร นะคะ นี่แหละค่ะอีกความงามหนึ่งของธรรมชาตินะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปต่อละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ